สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้มาคอนมันขึ้นรถ ทีมงานเฮากั้งขันจ่องเมิดกูคนเลย ขาดจ่องบ่ได้พี่น้องเอ้ยขาดจ่องบ่ได้ คันขาดจ่องน่ะคือเป็นลมโลด อืมเฒ่าแก่น้อยเฮากำลังย่างมา โอ้ย สู้แดดขนาดเลยเฒ่าแก่น้อยๆ โอ้ย สงสัยสิย่างมากินน้ำล่ะเฒ่าแก่น้อยๆเฮาอืม เพิ่นเมื่อยหนักเด้ลูกชายหลายอีแม่ ฮ้อนแฮงบ่ โอ้ยก็ฮ้อนละเว้ย คนสิเป็นเฒ่าแก่คนสิเป็นนายคนมันต้องสู้เด้พาลูกน้องสู้เด้ บ่แม่นว่าสิเป็นนั่งแต่อยู่หน้ารถเด้ โอ้ย โอ้ยเฒ่าแก่น้อยเฮานี่จั่งใดน้อ มันต้องสู้ตัว เดี๋ยวพ่อใหญ่กำนันปลดเกษียณนี่ก็ให้ลูกชายตัว เป็นเฒ่าแก่ต่อไป
ในไกลคอนไว้ยังเลย
พาบุกห้วย
มันยกคนเลย
มันมันคนละพันธุ์หูบ่
อืม
พันธุ์นั่นมันพัน พันหยาบมันพันยาก
เฒ่าแก่น้อยว่าคนงานคอนไว้แฮงว่าซั่น
เงินมันมันคิดยากอยู่ตัวส่วน
<laughs>
ช่วงหนึ่งเนาะ
ดีเลยนี่พ่นนี่ดอกขาวขึ้น
กองมันมีแต่กองใหญ่ๆ
ทุกปีแฟจังสิละแต่ทุกปีพูดดอกขาวขึ้นจังเฮ็ด
กองมันมีแต่กองใหญ่เลย หัวใหญ่ดี จักหน่อยก็เต็มรถแล้ว นี่ก็ สิเข้าบ่ายสองพอดีละบ่ายสองกว่าๆก็เมื่อได้แล้วมื้อนี้ บ่คือมื้อวานเด้อมื้อนี้ มันคนละพัน อันนี้ ซี อาร์ แปดหนึ่ง อันม่วนเฮ็ดมาเมื่อวาน มันเป็นพันธุ์อิหยังล่ะพวงเพชรบ่คืออิหยัง โอ้ย เครื่องรถขนๆรถไปแล้วละใกล้สิเต็มแล้ว
ก็จะเวทก็ฮ้อนได้บาดนี้ยัง
สิพาไปตึกแหคันเมื่อตะเวน ทีมงานเฮาขาดจ่องบ่ได้ ขาดจ่องคือเป็นลมโลด คันแดดคือคุมื้อนี่ แดดหลายแดดหลายโอ้ย
เมื่อค่ำก็ดีแดดได้บ่ฮ้อน
หัวดีหัวดีมันมัน นี่พูดนะ มีแต่หัวใหญ่เลย ซีมาแปดหนึ่งหัวดีแฮง เพิ่นใส่ขี้ไก่หลายปีกาย ใส่ขี้ไก่หลายบาทมันก็เลยหัวมันก็เลยใหญ่
ร้านยังเลาะวะ
นะ แต่ว่าลำมันหลายตั้งแต่เพียลง
เนี่ยนี่มันกูจะเวียกคือตัวเลยตัวยังคือเวียก
โอ้ยข่อยคนมันเปียกเลย
มาตากูละเขาฟ้องเอ้ยกูขี้คร้านเว้านำ
อืมเท่านี้
มีร้านกี่ฟองกี่เพิ่นเนาะ
คนสู้ชีวิตสู้เพื่อลูกเพื่อหลานแล้ววะ เมื่อมื้อแลงก็เอาหลาน
ใครมีหลานกี่ข้อ
เราดูคักเด้เราส่วน หาเงินเพื่อไปซื้อขนมให้หลานแล้ววะ
เขาเอาเมียในร้านเออ
กับพ่อใหญ่เป็กเพิ่นว่า พ่อใหญ่นั่นเอาสิบบาท หลานสองคนผู้ละห้า เพราะว่าเมียให้ลาวยี่สิบบาท อืมเท่านี้เป็กเป็กสิบ หลานสองคนผู้ละห้าแล้วว่ามึงบ่ต้องกินหลายเพิ่นว่า พ่อใหญ่อยู่เมื่อยเอาสิบเพิ่นว่า เอากระสอบไปด้วยจุ้ย บ่อยากคอนใส่ขี้ดินนะเดี๋ยวข้านเก็บใส่อีก
เก็บใส่เนาะ
อืม
กลัวกระสอบกับเมื่อยครอบครัวกระสอบ
มันหัวใหญ่มันหัวใหญ่
ก่อนไหว
มันกองใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ขาดขั้นจ่องบ่ได้ดอกขาดขั้นจ่องตายแท้ๆมันแดดหลาย ตัดต่อบ่เป็นดอกพี่น้องถ่ายมีแต่ถ่ายแบบยาวๆไปเรื่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆบ่ฮู้จักตัดต่อ คนบ่เคยตัดต่อจักเทื่อ มันหัวใหญ่ โอ้ย เสียงรถ เอ้ย ดันอือมาเลย โอ้ยไม่แน่ ว้าย นี่แล้ว ผู้บ่าวซ้ำหน่อย ผู้ใดมีลูกสาวก็ติดต่อเพิ่นได้เด้อนี่ ดูเป็นตาหน่าย เฮ็ดงานมานี่สิบกว่ามื้อว่าบ่ทันได้ถือเงินพอบาทว่าซั่นให้แม่หมดพอได้แต่งลูกแต่งเมียว่าซั่นนี่
โอ้ย
ไอ้หนุ่มจูม่งนี่หลังจากกู้แผ่นดินแล้วก็สิมากู้มันนะนี่ นี่ละ จูมง ออกตอนออกตอนหนังเรื่องจูมงหนังเกาหลีจูมงสายพอดี จูมงเนี่ยวะ ผู้ใดมีลูกสาวมาเอาไปแน่นี่ จะเป็นดุ
หาไสได้
อืมหาใส่ได้คนดุ
กำลัง ขึ้นบ่าวเด็กน้อยขึ้นบ่าวสนุกมันบ่ไปจังซี่ได้
อืม สมัยคู่มือหายากได้ผู้บ่าวซ้ำหน่อยมาเฮ็ดงาน
สอบผู้ใดสอบ
อืมพูนคันเว้าลูกเพิ่นพ่อเพิ่นยิ้มเปื่อยๆเพิ่น อืม เพิ่นออก กล่อง ยิ้มเปื่อยๆเลยพ่อเพิ่น พันธุกรรมเพิ่นดีเพิ่นว่า เต็มแท้รถมื้อนี้ ได้เมื่อแต่เว้นแท้จูเอ้ย
เดี๋ยวก่อนกูสูบยาก่อน
ก็สิสูบคือกันนี่ล่ะ มื้อแลงจังเป๊กมื้อแลงจังเป๊ก มื้อแลงให้ว่าวัดย่างเมื่อ เฮาไปเป๊กซะก่อนอยู่เรือนเฮาจังให้ย่างเมื่อ
โอเคเยอะ
ชีวิ่งวิ่งน่ะเจ้าย่างเมื่อได้อยู่ดอก
ครับ